ราชกุศลด้วยค่ะต่อมาที่ห้องประชุมชั้น ห้า อาคารสถาบันราชประชาสมาสัยพลมาสัยพลเรือเอกชุมพลประจุสานนท์องคมนตรีได้เป็นประธานการประชุมเรื่องฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือให้มีการบูรณะปรับปรุงอาคารสถาบันราชประชาสมาสัยซึ่งเป็นอาคารพระราชทานที่มีความสำคัญเพราะว่าเป็นสถานที่เริ่มต้นงานควบคุมโรคเรื้อนนะคะและได้มีการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ให้มีความรู้จนสามารถควบคุมโรคเรื้อนได้ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศไทยกลายเป็นที่ประจักษ์ต่อนานาประเทศซึ่งก็จะมีการดำเนินการปรับปรุงพัฒนาให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะจะกลายเป็นพิพิธภัณฑ์โรคเรื้อนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบแปด พรรษาเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่องานควบคุมโรคเรื้อนในประเทศไทยและก็จะเป็นแบบอย่างในการดำเนินงานด้านสาธารณสุขอื่นๆอีกด้วยนะคะ
นี่ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่พระองค์พระราชทานความช่วยเหลือให้แก่ครอบครัวราษฎรที่